สวัสดีค่ะ วันนี้อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กพามาทำบุญวันอาสาฬหบูชานะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ ตรงกับขึ้น สิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะ ก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรานะคะ วันนี้ วันพุธนะคะ เป็นวันอาสาฬหบูชา เจ๊เล็กก็มีโอกาสได้ มาทำบุญถวายสังฆทานตักบาตรที่วัดเมืองใหม่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกันค่ะว่า <coughs> จะเป็นยังไงคะ เพราะว่าขออภัยค่ะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมาก คนเยอะมาก และก็คาดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะเยอะเช่นกัน พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปดูบรรยากาศภายในวัดกันเลยค่ะ พรุ่งนี้ แม่ก็จะพาไป ทำบุญตามวัดต่างๆอีกอาจะเป็นวัดไหนที่ไหนนั้นก็รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในวัดเมืองใหม่กันก่อนค่ะ เชิญค่ะ
โยจตโลฐานที่อายุวันสุขัง พระลังภาวติสัพพมะลังละคันสัพเพวตาสัมมาพุทธานุภาเวนะปุเตภาวตุสัพพมะลัง ละคันสัพเพวตาสัมมาธัมมานุภาเวนะปุเตภาวตุสัพพมะลัง ละคันสัพเพวตาสัมมาสังฆานุภาวันตุเต
โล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  ค่ำคืนนี้วัดเมืองใหม่มีเวียนเทียนนะฮะ ไอ้กับข้าวหมดแล้วมั้งกับข้าวแจกไว้หมดแล้วมั้ง ฮะ ไอติมไอติมหมดแล้วมั้งนะไอติมหมดแล้ว ไอติมหมดแล้ว หมดตั้งแต่เช้าแล้ว เทียนหมดนะ สิบโมงครึ่งเที่ยงเลย หมดเที่ยงเลยสิบโมงครึ่ง เทียนหมดสิบโมงครึ่ง
หนึ่งโมสามสิบ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะตินังเปตันนังอุปปัปปติ อิสิตังวรตังตุมหังคิปะเมวะสันติตุสาปริปุเรนติสัง
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในภายในวัดที่มีพี่น้องประชาชนนะคะมา ทำบุญตักบาตรกัน ตอนนี้เริ่มคนเริ่มซาแล้วค่ะ คนเริ่มซาแล้วนะคะ ก็บริเวณวัดก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ มีที่จอดรถ มีหลังคา กันแดดกันฝนได้ค่ะ แล้วในคืนนี้ก็จะมีมีการเวียนเทียนด้วยนะคะที่วัดเมืองใหม่แห่งนี้ ตอนนี้ใครว่าง ก็สามารถมาร่วม งานเวียนเทียนได้นะคะ เวลาประมาณหกโมงครึ่งค่ะ อันนี้เป็นศาลา ศาลาหรือโบสถ์ อันนี้ไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า อ่าไม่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 ค่อยได้เปิดใช้งาน จะใช้งานเวลามีงานใหญ่ๆเท่านั้นเอง กว้างมากเลยค่ะ ก็จะก่อสร้างด้วย ข้างในสวยค่ะ แต่ว่าพอดีวันนี้ท่านท่านไม่ได้เปิดให้เข้าไปชมนะคะ จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านใน เอาละค่ะ วันนี้ก็ แม่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ แม่จะพาไปที่วัดไหน แล้วก็แม่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะ สำหรับวันนี้ขออนุโมทนาบุญร่วมกันกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หรือ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันสาธุสาธุสาธุนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนเลยค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ